สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงพาโตโกท่าจีนแล้ว เป็นจุดพักรถก่อนที่จะไป เพชรบุรี ไปชะอำนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่ามันมีอะไรกินบ้าง นี่ มาดูค่ะว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ มีร้านข้าวหรือเปล่า เอ๊ะนู่นไงมีอยู่ร้านหนึ่ง มีร้านข้าวนะคะ นี่ค่ะข้าวเหนียวไก่ทอดหมูทอด มีร้านกีฬา แล้วก็ชุด มีชุดกีฬาด้วยนะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นร้านบริเวณรอบๆ มีก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ เนี่ยมีอเมซอน ตรงทางนู้นก็จะเป็นสตาร์บัคนะคะ เป็นแบบไดทู รอบๆนี้ แล้วก็จะมีร้านข้าวแกงหนึ่งร้าน
ร้านนี้ก็มี ติ่มซำ
ติ่มซำ ก็เลือกได้เลยว่าจะกินอะไรนะคะ ก็เป็นจุดแวะพักก่อนที่จะไปเข้าเมืองเพชรบุรีอีกประมาณสัก 40 โลได้ เป็นห้องน้ำนะคะ ติดแอร์ นี่อันนี้ก็ร้าน แล้วนะคะทุกคน แหมพ่อสวัสดี สมาชิกมากันแล้ว พาโตโกนะคะ พาโตโกท่าจีน นี่ จุดนะหกป้าสวัสดีค่ะ หยุด มาอย่าตื่นเต้นกับเขา ตอนนี้กำลังออกจากพาโตโกนะคะ ท่าจีน
แหล่งไปภาคใต้
นี่ กำลังออกไปนะคะ
แหล่งใหญ่แหล่งแรก
สถานีต่อไปคือ วัดข่อยนะคะ จากพาโตโกก็ ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงก็ประมาณ
กี่กิโลนะ
50-60 โล
70 กิโลนะคะ ถึงแล้ว
แต่ว่าแต่ก่อนตรงนี้ต้องต้นข่อยเยอะ
เข้าวัดนะคะ ไหว้พระก่อนไปชะอำ
อุ้ยสวยนะเนี่ยอ้วน
นี่
สวยนะแม่
ตรงเนี้ยสวย
แต่ก็เป็นวัดเล็กๆนะคะ อยู่ในเมืองชะอำเลยมาเที่ยวได้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ด้วย ก็สามารถมาสักการะก่อนได้นะคะนี่ แฝดนี่ว่ะ แฝด แฝดแฝดนี่นะคะ วัดข่อย ไปไหว้พระกันทุกคน
ในโบสถ์เป็นพวงมาลัยเชิญค่ะ
อายุ
ในโบสถ์เป็นพวงมาลัย
168 ปีนะคะ
ปิดทองลูกนิมิต ปิดลูกเอก ลูกใหญ่ก่อน ว่า
อ๋อ
จะอุทิศให้ผู้ใดหรือสะเดาะเคราะห์
วัดข่อยถือว่าเป็นวัดโบราณคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบุรีค่ะ สร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนปลาย
ตั้งอยู่ใกล้เขาวังค่ะ ปัจจุบันก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์
สร้างขึ้นโดยการนำศิลปะชั้นสูงของช่าง10หมู่มาใช้ในการสร้างเลยนะคะ
เราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า
ในพระอุโบสถนะคะ ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปหยกสีขาวนะคะพ่อพระชัยธนโชติ
หลวง เป็นองค์ศิลาขาว ข้างในก็จะมีการเป็นภาพผนังวาดนะสวย สวยงามเลยทีเดียวนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างนอกกันนะคะ เดินดูรอบๆกัน เสียงไล่นกพิราบ ที่เขาทำไว้ใช่ไหม เสียงไล่นก เอาไว้แบบ เป็นเหมือนไล่นกพิราบนะคะ นี่อันนี้คือด้านข้างนะคะ ก็จะติดกับวัด น่าจะเป็นวัดเขาวัง นี่จะเป็นด้านข้างนะคะ ก็จะสวย ชึบ
ใดหรือสะเดาะเคราะห์
อันนี้หลังจากเราไหว้ข้างในแล้วนะคะ
ที่วัดข่อยนี้ใครไม่มีโลงศพมาขอรับบริจาคได้
ก็สามารถมาปิด ทองฝังลูกนิมิตตรงนี้ได้
ร่วมบุญลงชื่อสร้างช่อฟ้าใบละกา
ทำบุญลงศพก็ได้นะคะ
วันพระจะนำรายชื่อท่านไปสวดเสริมดวงเป็นสิริมงคล
นี่ เราก็จะมาทำบุญตรงนี้นะคะ
พร้อมรับทานอธิษฐานจิต
ด้านหน้า
ขอพรหลวงพ่อทันใจพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดข่อย
ด้านหน้าก็จะเป็นโบสถ์ที่สามารถเข้าไปไหว้ได้อีกนะคะ
และรับกำไรนะคะกำไรก็มีหลายแบบ
นี่
กำไรและพระศิวลี มาร่วมบุญลงชื่อสร้างช่อฟ้าใบลกาได้นะคะ
วัดข่อยนะคะ อันนี้เป็นต้นอะไร
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ ข่อยเหรอข่อยหรือตะโกแยกกันตรงไหน
ก็สามารถส่งน้ำพระ อะไรนะ ส่งน้ำพระพุทธรูปประจำวันเกิด
ตะโกเหรออ่ะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ
เสริมสิริมงคลได้ตรงนี้นะคะ
แลนด์มาร์คของวัดนี้ก็คือพระธาตุฉิมพีเศรษฐีนวโกฏที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่เลยค่ะ โดยผนังก็จะสลักอักษรขอมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีถึงยันพรหมสีหน้า แล้วก็ยันหงส์มหาเสน่ห์ ซึ่งเชื่อว่าใครที่มาสักการะแล้วนะคะ ก็จะมีความเป็นสิริมงคล มีโชคลาภรวมถึงการเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วย
เห็นรอบนอก ก็จะมีต้นอย่างนี้อยู่ต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถส่งพระพุทธรูปประจำวันเกิดได้อยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็มีพระเจ้าแม่กวนอิม นะคะ ก็สามารถมาสักการะได้อยู่รอบๆเลยค่ะ นี่ก็ด้านใน ก็เราไม่ได้ไปในเมืองแล้วไงเราก็ซื้อก่อน ซื้อไว้สักชุดหนึ่ง ซื้อไว้สัก100ชุดละ25 บาทนะคะข้าวแช่ เดี๋ยวเราจะลองซื้อดูก่อน นี่ตรงนี้ก็เดินข้ามวัดมาเลย ข้าวแช่แม่ลาบนะคะ เอาสัก3-4 ชุด ซื้อข้าวแช่หน่อยค่ะ
เอาสี่ชุด
เอา4 ชุด นี่นะคะ นี่เดี๋ยวเอาตังค์ จะโอนได้ไหมคะ โอนเลยค่ะ จ้ะข้าวแช่4 ชุดไป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป ท่ายาง ไปค่ะ ไปกันต่อเดี๋ยวเราจะไปกินผัดไทยท่ายางนะคะ อยู่อำเภอท่ายาง
นี่เป็นตลาดน้ำข้ามภพ
ก็ถ้าวิ่งลงไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเลี้ยว ลอดใต้สะพาน แล้วก็เลี้ยวขวาไปนะ จะอยู่ตรงตลาดนะคะ ตลาดบอกไม่รู้ แล้วก็อยู่ข้างศาลเจ้า
ข้ามยางนี่แต่ก่อนก็ปูเย็น
ทุกคน นี่ เดี๋ยวไปดูกัน
ปูเย็นที่เราเคยมาตอนนั้นน่ะ
อันนี้เราสั่งอาหารไว้แล้ว
ปูเย็นไงที่ออก
เอ๊ะปูเย็นเนี่ยมันอะไรวะ
ไปถึงก็ จองที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
บ้านเขาอะบ้านอะไรนะไม่ใช่บ้านท่ายาง
เดี๋ยวไปดูกัน
แม่น้ำเพชรข้ามภพ
เลี้ยวท่าน้ำข้ามภพ เลี้ยวขวาใช่ไหม เข้าทางท่าน้ำ
ซอยนี้ซอยนู้น
แล้วก็อีก200 เมตร
ที่รถเยอะๆเอาอันนู้น
เลี้ยวเลย มาจอดที่ศาลเจ้าพ่อกวนอู
นั่นวัดเหรอ
อยู่ติดร้านเลย ผัดไทยท่ายางอะค่ะนี่ อยู่ติดร้านอยู่ตรงโน้นนี่ ผัดไทยท่ายางนี่นะคะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ร้านก่อน จองไว้ อ๋อ แต่วันนี้ดูคนไม่เยอะนะคะ ก็มากินได้ นี่ อาจแก้วได้แล้วเหรอ อ่ะเชิญค่ะ เอาน้ำตาลสดไหมอ่ะ นี่ ค่ะ นี่นะคะบีบมะนาวดู
มองปากคนกินตลอดเลยอ่ะ
อร่อยไหมแม่ รสชาติรีวิวดิ
อร่อยไหมคะ เดี๋ยวก่อนค่ะขอเสร็จก่อน
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ เราจองไว้2โต๊ะแนะนำให้จองก่อน วันนี้คนไม่เยอะยังพอได้อยู่
จะเลยเที่ยงไป
ลูกตาล
ไว้อ๋อ
ไม่ต้องใส่น้ำแข็งกินได้เลย ไปกินเลย
ไม่ใช่จะได้ฟัง
นี่นะคะรสช่อง อ่ะ แล้วก็คน กิน
แมงลักก็อร่อยนะแมงลักอ่ะ
เอาไอจีเอาอะไรเราช่อง
ยังไม่รู้ยังไม่ได้กินกินไม่หวานกินเลย
เอาเราช่องให้อีมวยแก้วเลย
ไม่หวานมากเท่ากับ
ไม่หวานเท่าไหร่ มันก็กลายเป็นรสช่องสิงคโปร์ไปเลย
เขาก็ใส่เอง
เขาบอกว่าให้เอาใส่หน่อยใส่แต่ลองใส่แล้วขนม
อืม
แต่ที่จริงแล้วมันต้องใส่กับรสช่องสิงคโปร์
ใช่ ไม่มันก็ลดไปอีกรสนึงก็ลองดูดิ
เนี่ยเขาจะใส่แบบ เป็นไงรสช่องแม่ แซ่บบ่โอ้โหสดกัน
ทั่วไป
หวานไหม
ไม่หวานเท่าไหร่กำลังดีอ่ะ
หวานเหรอ
อันนี้น้ำเชื่อมมันนะ
1963วันนี้นะคะ17คน
เบิกกับคนนี้เลยครับ
19 19 กินอิ่มยังเนี่ยเขากินอิ่มกันหมดแล้วนะคะ
เอาละไปปะ
โอเค อิ่มแล้วค่ะทุกคน ต่อไปเราจะเข้าที่พักกันนะคะนี่ ตรงข้ามนะคะก็จะมีร้านขนมหวานก็มากินได้ มีร้านขนมหวานนะคะ นี่ เดินไปกินได้ นี่ ไป ต่อไปนะคะเดี๋ยวเข้าที่พักเลยนะคะ เป็นพูลวิลล่าอยู่ตรงชะอำ โอเค ไปค่ะ กำลังจะถึง
มา
ที่พักแล้วนะคะพูลวิลล่า
นี่นี่นี่
ของเรานี่
โหมันเป็นหมู่บ้านพูลวิลล่าเลย
ใช่มันเป็นหมู่บ้านพูลวิลล่า
ไม่มีสีสันเลย
ชื่อบ้านพักอริยาพูลวิลล่า อยู่ในหมู่บ้านลีวา นี่ถึงแล้ว อริยาพูลวิลล่าชะอำนะคะนี่ อุ้ยเฮียชิด
เหยียบแล้ว
ถึงแล้วนะคะที่พักเรา อริยาพูลวิลล่านะคะ รีวิวให้ด้วยเลย ไปในตัว เข้าบ้านพักค่ะนี่ สระว่ายน้ำ น้องให้ขึ้นไปดูนะคะ เป็นห้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ คือของเราจะมีเป็นเตียงสองชั้นสำหรับชุดเล็กกับชุดใหญ่ ชุดใหญ่สามารถนอนได้ถึงสองท่าน
ก็คืออันนี้นอน5คนใช่ไหมคะ
ใช่ ก็คือจะเป็นห้องน้ำในตัว ก็คือห้องนอนด้านนอกจะเป็นเตียง king size สองเตียงทั้งสองห้องเลยใช่ค่ะ
นี่อันนี้คือนอนได้4คน เปิดแอร์เรียบร้อย ห้องใหม่มาก ดูพอดีเลย ฝั่งนี้ก็4
แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนู้น
ค่ะ
1.5 ค่ะ โอ้โห วินหัวพี่พอดีเลย
สระเท่าไหร่ 1.5
ประมาณ 1.5 มีดาดฟ้าข้างบน มีอ่างสกูชี่คุณลูกค้าขึ้นมาดูก่อนไหม
อ๋อ มีกระจากุชี่ด้วยเหรอ
ใช่ของเราจะเป็นแบบเปิด outdoor ช่วงนี้ก็คือจะแดดล้มหน่อย
อ๋อ มีจากุชี่อยู่ข้างบน วิวดีค่ะ วิวดี ข้างบนเห็นภูเขาด้วย ห้องครัวด้านนี้ ไปค่ะ นี่ อันนี้ห้องครัวนะคะ
อุปกรณ์สามารถใช้ได้หมดทุกอย่างนะคะ แต่ว่ารบกวนล้างคืนแม่บ้านด้วย
ค่ะ
หรือว่าถ้าแบบไม่สะดวกจริงๆเรามีบริการเริ่มต้นที่
ค่ะ
500 บาท
โอเค <laughs> มีเด็กอยากออกเว้ย มีเด็กอยากเล่น อุ้ยอีโทษ
เล่นไหมเล่นไหม
มีเด็กอยากเล่น ไอ้เพลินน้องเพลินน้องเพลินน้องเพลิน เอ้ยชอบชอบชอบ เขาชอบเขานั่นน่ะ
ปล่อยได้เหรอวะให้ลอย
เขาชอบชอบเล่นชอบเล่น
ปล่อยได้
เอาพุ่งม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 า
บายบายบายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่างนี้น่ากลัว เอ็งปล่อยจากสไลเดอร์
บายบายบายลอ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 ยขาอุ้ยอุ้ยขาลอยแล้วอุ้ยอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ยขี่เป็นแล้ว
น้องเพลิน ชอบชอบเขาชอบนั่นน่ะ โอ้ย โอ้ย ถึงแล้วนะทุกคน สะพานปู ก็จะเป็นตลาดทะเลนะคะ ขายของทะเล สดๆเลย ก็ มีขายหลายอย่างมากโอ้นี่มันหมดแล้วนะคะ ต้องเขาบอกว่าต้องมาตอนเช้าๆตอนนี้ไม่มีแล้ว หมดแล้วมีฝั่งนี้นี่มีเนื้อปูกันเชียง มีปูนะคะ450นี่อันนี้มีปูละ250 บาท นี่ มีซีฟู้ดด้วย
ค่าทอด 70 บาท
มาดู มีอะไรบ้าง ก็จะมีอยู่ตรงนี้ทำให้เลยได้นะคะ เราจะสั่งและให้เขาทำให้ก็ได้มีเผาเกลือเนี่ยทำผัดชาอบได้หมดเลย ร้านกุ๊ก กิ๊กเก๋ นี่นะคะ สั่งอะไรมั่งอ่ะ กุ้ง ที่นี่เลยค่ะเขาทำให้ได้นะ
ก็นี่ไง ปูเอานึ่งไป น้ำจิ้มเธอขายโลเท่าไหร่จ๊ะ
ไม่ ปลาน่ะเขาก็ทำให้ได้นะ ที่มาของสะพานปูชักนะคะ ก็คือตรงนี้นี่ ก็คือมันจะมีคัดลอกชักให้เรือแล่นผ่านไปได้นะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือชาวประมงทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยเรือชาวประมงนะคะ ทอดมันปลาอินทรีเป็นไงบ้าง
อร่อย
เหนียวไหม
เหนียว
สดๆนะคะ เดี๋ยวเราซื้อไปกล่องหนึ่งกล่องละ120 บาทเอาได้เลยใช่ป่ะคะ อะไรวะกินหมดเลย
อ้าวลืม
อะไรอ่ะ
ให้กิน
นี่นะคะ120อุ้ย
เอา
นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ
อันนี้ให้ชิมนะคะทอดมันปลาอินทรีอยู่ในตลาดปูเลยเข้ามานิดเดียว มาซื้อได้เหนียวนะคะเหนียวอร่อย
เอาหอยแมงภู่โลนึงจานนึงให้ด้วยนะจ๊ะ
หอยแมงภู่นะคะสดๆนี่ โลหนึ่ง ไอโลหนึ่งแค่นั้นเองนะ
เออตัวมันใหญ่ไง
ได้แล้ว
พอไหม พอไหม
อ่ะ
อ่ะ100ก็ได้จ้ะ
101 101
เหมือนจะไม่พอ
ร้านเบอร์11ซื้อพร้อมนึ่งได้เลยนะคะ นี่นะทุกคน เต็มไม้เต็มมือมาก
ในถุงอีก
<laughs> หมดไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย 3,000 4,000 แต่ว่าก็ถูกอยู่ ทำอะไรคะ
ล้วงไส้ปลาหมึกค่ะ
ล้วงไส้ปลาหมึก
มันมีเรื่องเล่านะคะปลาหมึก
ทำไมอ่ะ ว่า
ชาวประมงเขาไปหาปลาหมึกในทะเล
แล้ว
แล้วเขาไปเจอผู้หญิงมานานๆใช่ไหม เขาก็จะใช้ปลาหมึกที่มีให้เป็นประโยชน์ค่ะ
นี่ต้องนั่งฟังใช่ไหม อ๋อเอามาทำอะไร
ฮะ นี่ไงปลาหมึกทำอะไรอ่ะ อันนี้เป็นนิทานในวงเล่า
ตึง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 เราไปดูข้างนอกกัน
ไหนๆไปข้างนอก
เขาจะย่าง อันนี้กุ้งก็มาย่างนะคะ ซื้อจากตลาด
แล้วคือเขาต้องผ่าอะไรไหมไม่ต้องใช่ไหม
ซื้อจากตลาด
อาจจะผ่านะเรียกว่าถ้าผ่าน่าจะไอ้นี่ง่ายกว่า
เดี๋ยวเราเอากุ้งไปเสิร์ฟข้างนอกกัน เป็นไงบ้าง ทำอะไรคะ
กิน
กิน
ปากไม่ให้ว่าง
ที่พักเป็นไงบ้าง
ดีมาก
ดีมาก
สุขสบาย
หลับไปกี่ตื่นแล้ว
หลับไปได้หนึ่งงีบ
<laughs> เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง
นั่งรอจะอาบน้ำอย่างเงี้ยน้ำร้อนยังไม่มา
คนก็เลือกรูปอยู่ บางคนก็นั่งนี่
เฮ้ย
กินฟูมาแล้ว
ไอ้นั่นน่ะ480
ทำอะไรกันอยู่
ไอ้กุ้งที่ว่ามีไข่อ่ะถ้ากุ้งกระตอยอ่ะ
ทำอะไรกันอยู่
กุ้งกระตอย200กว่าบาทเอามาทำอะไรกินอ่ะ
อะไรต่อจ้อยจัง นี่อันนี้ย่างแมงดานะคะ
ทอดทีละกินทีละนิดอย่างเงี้ยนะใส่พริกอ่ะ
ว้าว นี่ตอนเย็นๆนะคะ
แล้วมาคือ
มีไฟด้วย มันเริ่มมีหมอกแล้วนะ มีหมอกสวย แต่ตอนนี้คือฝนตก นี่ บ้านพักนะคะ เป็นบ้านพักใหม่ แนะนำเลยใครจะมานะคะ มาพักได้ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันก่อน
ไว้ข้างๆจานมันด้วย ไอ้จาน
กูนี้ไง
อีกับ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 ล่ะ เล่นกับกับอะไรล่ะ เออเจอเจอเจอ เล่นกับกับเหรอนะคะ
เดี๋ยวลง ใช่ว่าตัวเม็ดไข่เม็ดเม็ดใหญ่
นี่
ไม่
ใช่มา
เอสซิเมเซ เอสซิเมซี
ป้าปูสวยยกมือขึ้น
อัสตาปูสวยไหม
ป้าปูสวยยกมือขึ้น
เฮ้ยเป้ายกมือขึ้นยกมือขึ้นนะครับยกมือขึ้นนะฮะยำแมงกะพรุนนี่ อาหารวันนี้ของเรา
เนี่ยแคะ
ตัวเล็กนะแต่เนื้อแน่นอยู่
สดไง
สดกุ้งนะคะ
อยากรู้และเกลียดกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากจะเธอนั้นเคยเจอในเมื่อวานแต่พรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เขา ขอให้เธอโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการ
หมูหมาหมากากาไก่หมู
หมาหมูกาไก่
กาหมูกาหมูกา
แมวหมากาแมวกาไก่แมวหมูหมา
หมา เราเลย หมูม้าวัวหมาไก่วัวหมูหมา มีแต่ม้าไม่มีหมาเลย มันไปนอนห้องนู้นเลยก็ได้ ได้
เปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา อยู่สบายแล้วนี่นา ใครจะมาเปิดหัวใจ สวนเด็กดอกตำรวจ
เสียบหูก็ตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที
เดียว
แบบเดียวแกดู จะทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
แต่ไม่รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
อย่าบอกเลยเอ้ยไม่มีเสียงเพลงเลยอ่ะเอาเสียงเพลงด้วยดิ
อย่าบอกให้รู้ว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะอยากไปรู้ไม่รู้สวยงาม
ได้ได้ได้ลูกพี่ใจเย็นนะลูกพี่
ได้ยินเสียงตัวเองเรากลัวมาก
บอกแล้วให้ฝึก โตมาให้ฝึกร้องเพลง
เออ เจสอนเจพี่แจง
ไม่ไหวเลยเสียงก็ เสือขำต้องร้องเพลงพอนะเข้าใจไหม
เออ เสียชื่อผมพี่เจ
อันนี้เสียงแบบนำดนตรีไปเลย
ไม่ต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ
การนอนเป็นเรื่องของเด็ก
ก้าวหลาว
เรียกตรีนจัดเรียกตรีนมาก
แล้วเมาไหมแล้วเมาไหม
เมา
เมาตั้งนานกูไม่นอน เออ
มาเที่ยวไว้ไม่ได้มานอน
ไม่นอน
ก้าวร้าวจัดเลย